สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาแกล้งคุณยาย Granny กันต่อนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นโหมดยากนะ มันก็จะทำให้เราแกล้งคุณยาย Granny ยากหน่อยนะครับ คือคุณยายแกเดินโคตรเร็วเลยนะครับ มา โยนกุญแจไว้ตรงนี้ รอคุณยายมาแป๊บหนึ่ง โอเค หลบรอคุณยายนะครับ เดี๋ยวคุณยายแกก็มาแล้วนะ คือแกเดินโคตรเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวรอดู อะชืบโอ้โห นี่คุณยายแกวิ่งหรือเปล่า <laughs> คือโดน คือโดนโคตรเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน โอเค กุญแจอาวุธมา ไปแล้วจ้า ไปแล้วนะคุณยาย sorry ครับ เดี๋ยวผมจะไปไขเอาอาวุธนะครับ รอคุณยายหลับ โอ้โห <laughs> คือยายแกหลับยากมากเลยนะครับ โอเค คุณยายแกหลับไปประมาณสามสิบวินะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้เวลานี้ให้คุ้มนะ ฮึมฮึม อาชืบนี่เอาอาวุธมา เตรียมพร้อม นี่ มาเลยครับคุณยายผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวลงไปชั้นล่างกัน รอคุณยายมาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคุณยายก็ตื่นแล้วล่ะ โอเค นี่ มา ขายดูซิมีอะไร ไม่มีอะไรเลย โอ้ my god ชืบนี่ลงไปชั้นล่าง ผมคิดว่าคุณยายแกน่าจะน่าจะได้ยินนะ หรือเปล่า ชืบ นี่เราได้กับดักมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอคุณยายแกมา โอเค วางดักแกไว้ ไม่รู้ว่ากับดักจะโดนหรือเปล่านะครับ ชืบเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกัน มา เตรียมพร้อม มาเลยยาย ผมพร้อมแล้วเนี่ย คุณยายครับ เฮ้ย โอเค มา ทิ้งไว้ ล่อยายมา ชืบนี่ ยายมาหรือยัง โอ้โห คือคุณยายโดนกับดักเราเต็มๆเลยนะครับ ร่างกายแตกสลาย คุณยายหลับอีกแล้ว สามสิบวิ ฆ่าไม่ตายสักที โอ้โห คือหมั่นไส้มากเลยนะครับ คือคุณยายแกไม่มีวันตายนะ มีอะไรให้เราเนี่ย อืม เศษกุญแจเหรอ โอเค ไปแล้วจ้า อาชีพนี่ มาแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาของกัน ชืบ เดี๋ยวยายแกก็ตื่นอีกแล้วนะครับ คือแกตื่นโคตรเร็วอะ อือหือ ชืบนี่ เปิดดูสิ มา เฮ้ย โอ้โห โห เพิ่งหลับไม่ใช่เหรอยายฮะทำไมตื่นเร็วจังเนี่ยโอ้ my god คือไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ โอ้โห คือยากจริงนะครับโหมดนี้ ถ้าใครผ่านนี่คือผมยกนิ้วให้เลยนะ คือคุณเป็นคนที่สุดยอดมากนะครับ โอ้โห ไม่ไหวจริงครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ นี่ตื่นละ โอเค ฮึมไม่ใช่ว่าคนคุณยายมาโผล่อยู่ข้างหน้านะ เย้ย ไปแล้ว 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 หลอนหลอน รู้สึกว่าหลอนเลยนะครับ คือคุณยายแกเดินเร็วเกินไปนะ โอ้โห คือแกเดินนี่ดูเหมือนแกวิ่งเลยนะครับ โอ้ my god โอเค ใจเย็นนะ ชิเฮ้ย อาชิบอาชิบ เดี๋ยวรอยายแกมาก่อน เดี๋ยวเราจะขังยายไว้ในห้องก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยไปเอาของนะ เอาของเมื่อกี้นะครับ มาจัดการกับคุณยาย อาชิบนี่ มา รอยายมา อาชิบ นี่ มาเลยยาย อาชิบเฮ้ย นี่ ยายมาหรือยัง รอบนี้ยายมาช้านะครับ เย้ย ยายมาแล้ว เข้าไปเลยยาย นี่ ดีมาก โอเค คุณยายหลับไปอีกรอบเลย ไปแล้ว ไม่อยากอยู่กับคุณยายแล้ว ฮึมฮึม มา เตรียมพร้อมครับ ของเราอยู่ไหน เมื่อกี้ อืม ตกแถวนี้หรือเปล่า ใช่เลยนะครับ นี่คุณยายไม่หลับสักที โอเค หลับไปสามสิบวินะครับ แตงโม ชึบ เดี๋ยวรอยายตื่นแป๊บหนึ่ง ค่อยๆเดินนะครับ ระวังยายนะ มีของอะไรให้เราหรือเปล่าแถวนี้ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย อืม มีแต่ประแจรถนะครับ อะเชยเฮ้ย คุณยายมาแล้วยัง คุณยาย คุณยายมาเร็ว อะชื่อนี่ ฉีดไปอีกทีนึง มา แล้วก็ ต่อด้วยอันนี้ มาคุณยายมา มาเลยเร็ว อะชืบเอาไม่โดน เฮ้ย โอเค สเปรย์ ชืบฉีดอีกทีนึง เรียบร้อยไปดิ โอ้ เดี๋ยวคุณยายก็น่าจะมาอีกนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอากับดักมาดักแกไว้นะ อะเชยเฮ้ย เย้ย มาเร็วคุณยาย เอา <laughs> นี่เป็นไงคุณยายฮ่าฮ่าฮ่าแตกสลายไปเลยดิ อื้อหือไม่ตายสักทีเว้ยหมั่นไส้ อืม คุณยายเป็นตัวอะไรเนี่ยไม่รู้จักตายนะครับ คือทำยังไงก็ไม่ตายนะ เดี๋ยวผมจะล่อคุณยายมาตรงนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าคุณยายจะโดนกับดักผมหรือเปล่านะ นี่วางไว้ เดี๋ยวคุณยายก็มาแล้ว โอเค หลบก่อนนะครับ คุณยายจะโดนกับดักเราหรือเปล่านะ คุณยายมาแล้ว มาแล้วคุณยาย เอาไม่โดน เฮ้ย โอเคสวัสดีครับคุณยาย เฮลโล รอคุณยายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเปิดประตูนะ ไม่งั้นจะเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ คือเราโดนคุณยายเล่น <laughs> ซวยเลย โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ อาชืบเอ้ยสวยแล้ว เอ้ย ผมรีบเกินไปนะครับ โอ้ my god สวยแล้วนะ เออเรียบร้อยครับ พอดีเลย <laughs> โอ้โห โอ้คุณยายแตกสลาย เอ้ย หมั่นไส้คุณยายมานานแล้ว นี่ตกลงไปเลยยาย เอา นี่ เศษร่างคุณยาย เอาตกลงไปเลย เอา โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำแบบนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองโยนค้อนลงไปแล้วก็โดดลงไปนะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เอาลงไปแล้ว อาชืบเอาตาย <laughs> คือผมเคยเห็นคนทำได้นะครับ คือปกติมันไม่ตายนะ หรือว่าผมโดดไม่โดนค้อนก็ไม่รู้ เฮ้ยสวัสดีครับยาย ยายใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิยาย ยายผมขอโทษ โอเค หลบก่อนนะครับ อาชืบนี่ ยายใจเย็นนะยาย โอเค ปิดประตูก่อน ฟึบนี่ ไปแล้วจ้า ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ย คุณยาย คุณยายน่าจะตามไม่ได้แล้วนะครับ คือคุณยายแกมุดไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นไปชั้นบนนะครับ ชื้อไปเอาอาวุธกัน โอเค มา เฮ้ยทันหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ ช้าเกินไป โอ้ my god โอ้เก็บไม่ทัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม Granny ต่อก็สามารถก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.